สวัสดีค่ะ หวยลาวนะคะ เลขเด่นงวดประจำวันที่ 29 นะคะ เดือนมิถุนา 2563 เลขเด่นบนล่างนะคะ ไม่ปักหลักนะคะ งวดนี้สูตรที่นำมาใช้จะเป็นสูตรหลักหมื่นนะคะ บวกด้วยหลักพัน บวกด้วยหลักร้อยคูณด้วย 6 นะคะ แล้วก็บวกด้วยเลข 3 คงที่ สถิติย้อนหลังนะคะ ของสูตรนี้ทั้งหมด 5 งวดนะคะ เริ่มตั้งแต่วันที่ 11 นะคะ วันที่ 15 นะ งวดที่นำมาคำนวณก็จะเป็นของวันที่ 11 เดือนมิถุนายนนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ตัวเลขเกิดจากการคำนวณนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มคำนวณไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เริ่มวันที่ 11 เดือนมิถุนา ตัวแรกเลยนะคะ หลักหมื่นก็คือเลข 5 บวกด้วยหลักพัน หลักพันก็คือเลข 7 บวกด้วยหลักร้อยคูณด้วย 6 6 6 36 ใช้ตัวหลังก็คือเลข 6 นะคะ แล้วก็บวกด้วยเลข 3 คงที่ 5 บวก 7 ได้ 12 นะคะ 2 บวก 6 ได้ 8 8 บวก 3 เท่ากับ 11 ได้ 1 นะคะ มาดูตัวเลขที่เข้านะคะ เลข 1 มาเข้าอยู่ที่หลักหน่วยนะคะ แล้วก็ นี่เลยนะคะ หลักพันนะคะ มาดูวันที่ 15 นะคะ หลักหมื่นก็คือเลข 9 บวกด้วยหลักพัน บวกด้วยหลักร้อยคูณด้วย 6 8 6 48 บวกด้วย 3 คงที่ 9 บวก 1 เท่ากับ 10 บวก 8 เป็น 18 นะคะ 8 บวก 3 เท่ากับ 11 ได้ 1 อีกแล้วนะคะ สำหรับงวดนี้เลข 1 นะคะ มาเข้าอยู่ที่หลัก 10 นะคะ งวดถัดมานะคะ หลักหมื่น บวกด้วยหลักพัน บวกด้วยหลักร้อยคูณด้วย 6 หลักร้อยก็คือ 5 6 5 30 นะคะ ได้ 0 บวกด้วย 3 คงที่ 9 บวก 4 เท่ากับ 13 3 บวก 3 เท่ากับ 6 วันที่ 18 นะคะ เลข 6 มาเข้าอยู่ที่ตำแหน่งหลักหน่วยนะคะ งวดถัดมา วันที่ 18 นะคะ หลักหมื่น บวกด้วยหลักพัน บวกด้วยหลักร้อยคูณด้วย 6 6 3 18 บวก 3 คงที่ 5 บวก 9 เท่ากับ 14 4 บวก 8 เท่ากับ 12 2 บวก 3 เท่ากับ 5 วันที่ 22 นะคะ เลข 5 อยู่ที่หลักหน่วยนะคะ เหมือนเดิม งวดต่อมานะคะ วันที่ 22 หลักหมื่น บวกด้วยหลักพัน บวกด้วยหลักร้อยคูณด้วย 6 7 6 42 บวก 3 คงที่ 3 บวก 2 เท่ากับ 5 5 บวก 2 เท่ากับ 7 นะคะ 7 บวก 3 เท่ากับ 10 ได้เลข 0 วันที่ 25 นะคะ เลข 0 มาเข้าอยู่ที่หลักร้อยและหลัก 10 นะคะ มาต่อกันนะคะ งวดวันที่ 25 นะคะ หลักหมื่น บวกด้วยหลักพัน บวกด้วยหลักร้อยคูณด้วย 6 หลักร้อยเป็น 0 นะคะ คูณอะไรก็ได้ 0 และบวกด้วย 3 คงที่ 9 บวก 9 เท่ากับ 18 8 บวก 3 เท่ากับ 11 ได้ 1 นะคะ สำหรับเลขเด่นนะคะ เลขเด่นบนล่างไม่ปักหลักของเรางวดนี้นะคะ ได้เท่ากับเลข 1 นะคะ สำหรับงวดนี้นะคะ ตัวเลขที่เรานำมาแบ่งปันเนาะก็ เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่มีตัวเลขก็สามารถนำไปเป็นแนวทางหรือนำไปจับชุดกับตัวอื่นๆได้นะคะ ที่ตัวเองมีนะคะ ยังไงก็ ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ สนุกสนุกเนาะ ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ